วันนี้เราจะมาวาดรูปสีน้ำนะคะด้วยอุปกรณ์ง่ายๆถูกๆ ซึ่งว่าปกติเนี่ยสีน้ำเนี่ย ถ้าเราใช้กระดาษร้อยปอนด์ต้องใช้กระดาษคุณภาพดี ซึ่งว่าราคาแพงมาก นี่เราใช้เพียงราคาห้าบาทนะคะ เวลาติดกระดานเนี่ยเราจะใช้สกอตเทป ใสธรรมดา เนี่ยค่ะ แล้วก็เมื่อติดสกอตเทปสี่ด้านแล้ว เราก็จะเอาสกอตเทปเนี่ยยันข้างหลังเพื่อให้เวลาระบายสีน้ำแล้วน้ำจะได้ลงไปตามทางนี้ เวลาติดครูอยากให้ นักเรียน ทำครั้งละสี่ภาพ นะคะทำตามขั้นตอน สีถ้าเกิดเนี่ยบางคนบอกว่าจานสีมันแพงมากหนูก็ซื้อจานสีแค่ ถูกๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ละ พู่กันเวลาวางพู่กันล้างเสร็จแล้วเอาขึ้นมานะคะห้ามเอาปลายพู่กันจุ่มไว้ในลักษณะนี้ค่ะเพราะว่า ปลายพู่กันจะเสียมันจะบานออกเวลาควบคุม เวลาเพ้นเนี่ยมันจะไม่สวย ให้หงายพู่กันไว้อย่างนี้ แต่เมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็ไม่อยากแช่ไว้ในน้ำอีกนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้ครูทำให้ดูว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยเราไม่ควรจะ เอาด้านนี้ลงเท่านั้นเอง สิ่งต่อไปที่เราใช้ที่มาเสริมก็จะมีสำลี แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ นะคะ ทีนี้ วันนี้เนี่ยครูจะให้วาดรูปเหมือน คล้ายๆรูปแรกจำได้ไหมคะรูปหน้าคือรูปนี้ เราจะแบ่งระยะเป็นสามส่วน ส่วนท้องฟ้าในสองส่วน แล้วก็ส่วนของพื้นดินหนึ่งส่วน เราจะวาดท้องฟ้าก่อนวาดพื้นด้านหน้าใช่ไหมคะ วาดภูเขาระยะไกลระยะใกล้ ต้นไม้ แล้วก็เงา ต้นไม้ด้านหน้า แต่คราวนี้เนี่ยภาพนี้ก็ไม่ได้ยากกว่าเดิมสิ่งที่ทำก็คือจะต้องวาดพื้นด้านหน้าก่อน เออจะวาดเออท้องฟ้าก่อนขอโทษค่ะท้องฟ้าก่อนก็พื้นด้านหน้า แล้วก็วาดต้นไม้ วาดเงาด้านหน้า แล้วก็วาดภูเขา ด้านหลังเนี่ยค่ะแล้วก็มาวาดต้นไม้ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะมันจะคล้ายภาพแรก ถ้าหนูทำซ้ำภาพพวกนี้บ่อยๆหนูจะชำนาญขึ้นแล้วการวาดวิวไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา สิ่งแรกที่เราจะเริ่มนะคะ จะเอาสำลีเนี่ย ไม่ต้องเยอะนะลูกจุ่มน้ำ บีบให้หมาดๆปาดไปบนนี่กระดาษ ปาดเบาๆนะลูกนะบีบน้ำออกมาจากสำลี แล้วไล่ไปไม่ให้ขาดตอนนะคะ ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็จุ่มใหม่ แล้วไล่น้ำ ครูอยากให้เด็กๆหรือว่าคนที่ฝึกใหม่ทุกคนนะคะ ใช้กระดาษชิ้นเล็กก่อน เพราะมันจะได้ควบคุมง่ายๆ ถ้ากระดาษชิ้นใหญ่ไปควบคุมยาก คนทำก็จะหมดกำลังใจเร็วด้วย เราต้องรักษา กำลังใจเราไว้ก่อน ภาพจะได้เสร็จอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ จะได้ไม่ท้อด้วย พอระบายน้ำเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เอาสีฟ้า สีเราจะเตรียมไว้หมดเลย ผสมไว้ให้พร้อมนะคะ เอาสีฟ้า ลงก่อน ช่วงฟ้าด้านบนเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ย จะมีความเป็นฟ้า เยอะ แต่พอเมฆเนี่ย เมฆก็จะอยู่ช่วงที่ต่ำลง ก็จะเปลี่ยนสี ให้ออกเทานิดนึง แล้วเราก็เอาสำลีนะคะ เช็ดให้เป็นเมฆ เมฆมันมีทั้งเมฆที่อ่อนนุ่มและเมฆที่แข็ง เมฆที่อ่อนนุ่มเราจะใช้สำลีเนี่ยเช็ด เมฆที่เราต้องการให้ดู ชัดเจนขึ้นแข็งกระด้างหน่อย เราก็จุ่มทิชชู่นะคะ แล้วเราก็เช็ดเหมือนกัน ก็ได้ เราจะได้เมฆที่ชัดเจนขึ้น ต้องเอาสำลีหรือว่าทิชชู่เนี่ยที่สะอาดมากๆนะคะ จุ่มน้ำ แล้วค่อย กระทุ้งลงบน สีที่เราระบายแล้ว แต่ถ้าเกิดต้องการเมฆนุ่มๆเราก็เปลี่ยนเป็นสำลีอีก เราก็กระทุ้ง เราก็ได้เมฆอ่อนๆ ตรงนี้กระด้างไปเราก็เอาสำลีกระทุ้งทับ เห็นไหมคะ เราจะได้ก้อนเมฆที่สวยงาม อันนี้ก็เหมือนเดิมพื้นดินครูขอให้ลงมาอีกประมาณสักหนึ่ง ในสาม ของหน้ากระดาษนะคะ ครูจะใช้สีเขียวอ่อน ระบายช่วงล่าง อันนี้ครูจะรอเนี่ยจนกว่ากระดาษตรงนี้จะเริ่ม แห้งมากกว่านี้ คือหมาดๆเกือบแห้งอะค่ะ อันนี้ครูจะทิ้งไว้เฉยๆ พอ จะได้เมฆแล้วใช่ไหมคะ พื้นดินแล้ว ครูอยากให้มาดูตรงนี้ เราจะลงมือวาด เนี่ย ต้นไม้ โดยที่เราจะเว้นระยะห่างประมาณครึ่งเซน จากพื้นดิน แล้วก็แต้มไปบนนี้ในลักษณะนี้เดี๋ยวครูจะแต้มสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ด้วยเดี๋ยวต่อได้ป่ะเนี่ย